สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
เชื่อแล้วว่าความรักสามารถทำได้ทุกสิ่ง ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเล็กน้อย หรือเรื่องใหญ่ก็ตาม แต่เราก็ยอมทำให้เพื่อคนที่เรารักที่เรียกว่าแฟน ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 10 เรื่องที่ผู้หญิงยอมทำให้แฟน เพราะว่ารักนำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน ว่าเรื่องที่น่ารังเกียจที่ว่านี้มันมีเรื่องอะไรกันบ้าง ตามไปดูกันครับ ข้อที่ 1 บีบสิว ไม่ว่าจะเป็นสิวหัวดำ หัวขาว หรือสิวเซียน อะไรก็ช่าง เมื่อไหร่ที่แฟนของคุณมีสิว คุณก็อาสาที่จะบีบให้ ไม่ว่ามันจะอยู่ส่วนไหนของร่างกายก็ตามทีครับ ข้อที่ 2 เก็บเศษหนัง หากมองเห็นหนังที่แห้งเป็นขุยๆของคนอื่น อาจจะมองว่ามันน่าขนลุกซะจริงๆ แต่หากเป็นของแฟนแล้วก็ คุณก็จะพยายามไปขูดมัน แล้วก็เก็บกวาดเศษพวกนั้นขึ้นมา พร้อมกับทาโลชั่นให้เสร็จสรรพกันเลยล่ะครับ ข้อที่ 3 ถอนขน ลองคิดดูสิครับ ปกติแล้วหากคุณเจอเส้นผมหรือเส้นขนในจานข้าว คุณจะรู้สึกยังไงกันบ้าง แน่นอนครับว่าต้องรู้สึกขยะแขยงแน่นอนใช่ไหมล่ะครับ แต่นี่คุณสามารถรับอาสาช่วยถอนขนให้แฟน ไม่ว่าจะเป็นขนคิ้ว ขนจมูก หรือขนรักแร้ก็ตาม ถ้าเป็นแฟนแล้วก็ยอมทำให้ทั้งหมดได้เลยครับ ข้อที่ 4 เข้าห้องน้ำทั้งที่ไม่ปิดประตู บางคนอาจจะทำใจรับไม่ได้กับการที่เข้าห้องน้ำทั้งที่เปิดประตูอ้าค้างไว้อยู่ แต่สำหรับคู่รักหรือสามีภรรยากลับทำแบบนั้นได้อย่างหน้าตาเฉยเลยล่ะครับ ข้อที่ 5 ดมกลิ่นปาก คนที่เป็นแฟนกันอาจจะกระซิบให้อีกฝ่ายช่วยเช็คดูซิว่าตอนนี้คุณมีกลิ่นปากหรือเปล่า หากเป็นคนอื่นรับรองว่าไม่กล้าถาม หรือแม้แต่ไม่กล้าที่จะเทสให้ด้วยซ้ำไปครับ ข้อที่ 6 ดมกลิ่นตัว นี่ก็เป็นอีกอย่างที่คล้ายๆกับข้อที่แล้ว การผลัดกันเช็คดมกลิ่นตัวของอีกฝ่าย โดยเฉพาะรักแร้เนี่ย แค่ฟังก็รู้สึกจักกะจี้แล้วล่ะครับ ข้อที่ 7 ตัดเล็บเท้า เล็บเท้าของตัวเองยังไม่ค่อยอยากจะทำแต่นี่เป็นการตัดเล็บเท้าให้คนอื่นในกรณีที่ไม่ใช่ร้านทำเล็บหากเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่แฟนหรือสามีล่ะก็อย่าหวังว่าจะทำให้กันเลยนะครับ ข้อที่ 8 ทำความสะอาดรูจมูก ฟังแล้วรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้แต่มีบางคนที่ดูแลลูกและสามีดีมากๆดีซะจนต้องทำความสะอาดรูจมูกให้ทั้งลูกและก็สามีด้วยเลยครับ ข้อที่ 9 ใช้ของส่วนตัวร่วมกัน ในกรณีที่คู่รักของคุณไม่มีของส่วนตัวที่ต้องใช้ในขณะนั้นขึ้นมาคุณก็สามารถจะเอาของตัวเองที่ใช้อยู่ให้เขาไปใช้แบบง่ายๆอย่างเช่นแปรงสีฟันมีดโกนยาระงับกลิ่นตัวฟังแล้วรู้สึกแปลกๆนะว่าไหมครับ ข้อที่ 10 ดมกลิ่นเสื้อผ้าที่ใช้แล้ว ก็รู้ทั้งรู้ว่าเสื้อผ้าที่ใส่แล้วทั้งวันมันมีทั้งกลิ่นเหงื่อคราบไคลอะไรมากมายแต่คุณก็ยังไม่วายแอบดมสำรวจกลิ่นของแฟนอยู่วันยังค่ำบางรายอาจจะเพราะความงกโดยเฉพาะกางเกงยีนขายาวหรือเวลาหน้าหนาวหากไม่มีกลิ่นเหม็นก็ใส่ไปอีก 2-3 วันก็แล้วกันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับ 10 เรื่องที่ผู้หญิงยอมทำให้แฟนเพราะว่ารักจากทุกข้อที่ได้กล่าวมาหากคู่รักท่านใดลองเช็คดูแล้วปรากฏว่าเป็นจริงเกินครึ่งตามที่กล่าวมาก็สามารถบอกได้เลยครับว่าคู่ของคุณนั้นรักกันมากมายแค่ไหนกันครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ